ชาวเน็ตเผยตัวจริง อั้มพัชราภาไม่เหมือนในรูปหลังบังเอิญเจอที่ร้านอาหาร เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักซุปตาสาวตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทย อย่างแน่นอนสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนเห็นกันสักเท่าไหร่แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอ้ำก็ยังไม่ขาดหายไปแถม ยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศแต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือจนทำเอาหลายๆ คนยกให้เป็น number one ในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าน้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้มพัชราภาก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวไทยอีกด้วย ล่าสุดต้องบอกเลยว่ามีแฟนคลับบังเอิญเจอตัวจริง อั้มพัชราภา โดยได้เล่าไว้ว่าเมื่อคืนเจออั้มพัชราภาครั้งแรกที่สุขุมวิท 39 มึงเข้าใจความว่าสวยจนลอยได้ไหมทุกคนมองมาที่นางหมด ในร้านใส่ชุดสีขาวตัวบางมาก ผิวออร่ามาก ผิวสีชมพูเลยหน้าคมจมูกโด่งมาก ตาคมหน้าตาไม่เหมือนในภาพสวยกว่าเยอะมากจำไม่ได้ว่านางจนเห็นเพื่อนนางมาด้วยมา กับผู้ชาย3คนได้มั้งกูอึ้งกับความสวยมาก